สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้ช่องน้องชมพู่พระบ้านราคาถูก อี พี พิเศษที่หนึ่งร้อยเอ้ยสองร้อยหนึ่งนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้หนูก็ได้มีพระหลากหลายมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของหนูนะคะพี่ วันนี้หนูก็มีมาฝากหลากหลายรายการเลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับหนูด้วยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเหมือนเดิมเลยนะคะ พี่ๆค่ะ อี พี นี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็น อี พี แรกที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ถ้า อี พี ไหนหนึ่งร้อยห้าสิบ อี พี ไหนหนึ่งร้อยหนูจะเขียนไว้หน้าคลิปทุกคลิปนะคะ พี่ๆดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับหนูด้วยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปนะคะ มาชมกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่หนึ่งเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ พี่ๆท่านไหนสะดวกโอนหนูจะส่งของให้ฟรีนะคะ องค์ละหนึ่งร้อยบาทหมดทุกองค์นะคะสำหรับ อี พี สองร้อยหนึ่งนี้นะคะ รายการต่อไปรายการที่สองค่ะ องค์นี้ก็เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์ได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะรายการต่อไปรายการที่สามนะคะ องค์นี้ก็เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่นะคะ สมเด็จวัดระฆังนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้านะคะ วัดเกตนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกนะคะ หนูไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ องค์นี้หนูไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่แปดนะคะ ไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่เก้านะคะ ขุนแผนคู่นะคะ องค์ละหนึ่งร้อยบาทหมดทุกองค์นะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบนะคะ เป็นปิดตาไม่ทราบที่เนื้อดินนะคะ รายการต่อไปรายการสิบเอ็ดนะคะ องค์นี้หนูก็ไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปรายการสิบสองนะคะ พระเนื้อดินนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการสิบสามนะคะ ไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการสิบสี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะชอบองค์ไหนหมายเลขไหนสามารถโทรมาปิดได้เลยนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่หกสิบบาทนะคะแต่ถ้าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนหนูจะส่งของให้ฟรีนะคะรายการต่อไปรายการสิบห้านะคะหนูไม่ทราบพระนะคะพี่ๆ อี พี นี้หนูจะไม่ค่อยทราบพระนะคะอาจจะไม่ได้ค่อยชื่อ อาจจะไม่ค่อยได้เรียกชื่อพระนะคะอาจจะบอกเป็นหมายเลขนะคะพี่รายการต่อไปรายการสิบหกค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการสิบเจ็ดนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการสิบแปดนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการสิบเก้านะคะ รายการต่อไปค่ะรายการยี่สิบนะคะ รายการต่อไปค่ะยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการต่อไปยี่สิบสองนะคะ รายการต่อไปค่ะยี่สิบสามนะคะ รายการต่อไปค่ะยี่สิบสี่นะคะ รายการต่อไปยี่สิบห้านะคะ รายการต่อไปค่ะยี่สิบหกนะคะ หลวงพ่อคูณนะคะองค์นี้นะคะ รายการต่อไปยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆองค์นี้หนูไม่ทราบพระนะคะเป็นเนื้อแบบหนักๆนะคะ รายการต่อไปค่ะยี่สิบแปดนะคะองค์นี้หนูก็ไม่ทราบพระค่ะ รายการต่อไปค่ะยี่สิบเก้านะคะ รายการต่อไปค่ะรายการสามสิบนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเก็บปลายทางขอให้พร้อมรับของก่อนจริงๆนะคะรายการต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะพี่องค์นี้เป็นหลวงพ่อแช่มนะคะ องค์ละหนึ่งร้อยบาทหมดทุกองค์นะคะสำหรับ อี พี สองร้อยหนึ่งนี้นะคะรายการต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะหนูไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปค่ะสามสิบสามนะคะ รายการต่อไปสามสิบสี่นะคะ รายการต่อไปสามสิบห้านะคะ รายการต่อไปสามสิบหกนะคะ รายการต่อไปสามสิบเจ็ดนะคะ รายการต่อไปสามสิบแปดนะคะ รายการต่อไปสามสิบเก้านะคะ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ รายการต่อไปค่ะสี่สิบเอ็ดนะคะ รายการต่อไปสี่สิบสองนะคะ รายการต่อไปสี่สิบสามนะคะ รายการต่อไปสี่สิบสี่ค่ะ รายการต่อไปสี่สิบห้านะคะ รายการต่อไปสี่สิบหกนะคะ รายการต่อไปสี่สิบเจ็ดค่ะ รายการต่อไปสี่สิบแปดนะคะ รายการต่อไปสี่สิบเก้านะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ห้าสิบนะคะ รายการต่อไปห้าสิบเอ็ดนะคะ รายการต่อไปห้าสิบสองนะคะ อันนี้รายการที่ห้าสิบสองนะคะพี่ๆ รายการต่อไปห้าสิบสามนะคะ หลวงพ่อแพรค่ะ รายการต่อไปห้าสิบสี่นะคะ รายการต่อไปห้าสิบห้านะคะ รายการต่อไปห้าสิบหกนะคะ รายการต่อไปห้าสิบเจ็ดนะคะ รายการต่อไปห้าสิบแปดนะคะ รายการต่อไปห้าสิบเก้านะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่หกสิบนะคะ รายการต่อไปค่ะหกสิบเอ็ดนะคะ รายการต่อไปหกสิบสองนะคะ รายการต่อไปหกสิบสามนะคะ รายการต่อไปหกสิบสี่นะคะ องค์ละหนึ่งร้อยบาทหมดทุกองค์นะคะสำหรับ อี พี สองร้อยหนึ่งนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยนะคะพี่ๆจ๋ารายการต่อไปค่ะรายการที่หกสิบห้านะคะ รายการต่อไปค่ะหกสิบหกนะคะ รายการต่อไปหกสิบเจ็ดนะคะ รายการต่อไปหกสิบแปดนะคะ รายการต่อไปหกสิบเก้านะคะ รายการต่อไปค่ะรายการเจ็ดสิบนะคะ รายการต่อไปเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ รายการต่อไปเจ็ดสิบสองนะคะ รายการต่อไปเจ็ดสิบสามนะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะรายการต่อไปเจ็ดสิบสี่นะคะพี่ รายการต่อไปเจ็ดสิบห้านะคะ รายการต่อไปเจ็ดสิบหกนะคะ องค์ละหนึ่งร้อยบาทหมดทุกองค์นะคะพี่ๆคะสนใจโทรมาได้เลยนะคะสำหรับ อี พี นี้หนูก็จบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เปิดเข้ามาชมคลิปหนูด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนหนู แล้วก็ support หนูมาตลอดนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะหนูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ